และสวัสดี นักเรียนภัทรบพิตร ทุกคนนะครับ วันนี้ถือว่าพวกเรามีโอกาสดี ที่จะได้ อบรมคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ซึ่ง โรงเรียนเราห่างหาย จากกิจกรรมนี้ น่าจะประมาณ 2 ปี เพราะว่า ภาวะของโรคติดต่อ โควิด -19 นะครับทำให้ในเรื่องของการจัดกิจกรรมที่มีคนจำนวนมากเนี่ย ต้องยกเลิก นะครับ แล้วก็ ข้อจำกัดด้วยคำว่า เว้นระยะห่าง ทำให้ สถานการณ์โควิดนั้นคลี่คลายแล้วนะครับคลี่คลายไปในทางที่ดี ก็เลยสามารถจัดกิจกรรมได้
นะครับ พี่ม.4 บางส่วนเป็นนักเรียนเก่าของภัทรบพิตร ดังนั้นเขาก็จะมีความคุ้นเคย นะครับ รู้จัก แนวปฏิบัติของนักเรียนของภัทรบพิตรเรา แต่ในขณะเดียวกันนักเรียนที่เข้ามาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นน้องม.1 และม.4 ในบางส่วน นะครับนักเรียนอาจจะยังไม่รู้จักไม่คุ้นเคย นะไม่รู้ว่าการเป็นลูกเทาเหลืองที่ดีจะต้องปฏิบัติอย่างไรจะต้องทำตัวอย่างไร
สวัสดีครับนักเรียนโรงเรียน อ้าวลืมชื่อโรงเรียนแล้วเหรอลูก สวัสดีครับนักเรียนโรงเรียน ภัทรบพิตรนะครับวันนี้เราอยู่ด้วยกัน500กว่าคนขออนุญาตเช็คประชากรก่อนน้องม.1 ครับม.1 ยกมือลูกม.1 ม.1 ม.1 โอ้ เอาไปลงลูกต่อไปพี่ม.4 ครับ พี่ม.4 โอเคครับนักเรียนทั้งหมดปรบมือ1ครั้งปรบมือ2ครั้ง ปรบมือ3ครั้ง นั่งตัวตรงครับก่อนที่พระอาจารย์จะได้อบรมเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะมี วิดีทัศน์ของโรงเรียนแนะนำก่อนเพราะว่านักเรียนเป็นผู้ใหม่โดยเฉพาะน้องม.1 บางคนเพิ่งเข้ามาวันนี้ในรั้วของโรงเรียนภัทรบพิตรเป็นวันแรกยังไม่รู้จักว่าโรงเรียนเรามี อะไรบ้างส่วนพี่ม.4 อาจจะเป็นเด็กเก่าที่นี่พี่ม.4 ครับใครที่เป็นม.3 ที่นี่ครับยกมือครับ โอ้ เอามือลงลูกเอามือลงใครเป็นลูกหลวงพ่อสุภัทรบพิตรคนนั้นมีบุญทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์คิดว่าเราจะได้รับสาระความรู้ธรรมะแล้วก็กิจกรรมดีๆที่พระอาจารย์จะได้จัดให้พวกเราตลอดทั้งวันนะครับก่อนที่จะถึงหน้าที่พระอาจารย์เดี๋ยวจะได้ส่งต่อให้คุณครูนะครับได้เปิดวิดีทัศน์แนะนำโรงเรียนนะครับให้พวกเราได้ชมนักเรียนก็จะได้รับชมนักเรียนทั้งหมดสะอาด สะอาด สะอาด พนมมือขึ้นลูก วันนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลา 11 นาฬิกา 55 นาทีโดยประมาณใครที่ตั้งใจฟังพระอาจารย์ใครที่ตั้งใจปฏิบัติตามที่พระอาจารย์แนะนำขอให้เขาคนนั้นสอบได้เกรด 4 ทุกวิชาไม่ติดศูนย์ไม่ติดรอไม่ติดมสไม่ติดมวันทา อภิวาทสังโฆเมนาโถเงยศีรษะขึ้นครับต่อไปไหว้พระสวดมนต์สั้นๆพร้อมกันนะลูกนะ1 2 3อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกราบพุทโธเมนาโถเงยศีรษะขึ้น สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิกราบธัมโมเมนาโถเงยศีรษะขึ้น สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบสังโฆเมนาโถนะโมสามจบดังๆพร้อมกันลูกนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนักเรียนนั่งพับเพียบลงลูกภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาว กสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอ
ที่ผลิต
สะ
บุคคล หลากหลายอาชีพ อนาคตของชาติ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจ นายก ไม่ว่าจะเป็นใครต่างๆก็ตามที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นดารานักร้องหลายท่าน สำเร็จการศึกษาณภัทรบพิตรที่นี่นะครับล้วนแล้วแต่เป็นรุ่นพี่ของเราที่สร้างชื่อเสียงไว้มากมาย พระอาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าที่นั่งต่อหน้าพระอาจารย์อยู่ณขนาดนี้500กว่าชีวิต ทุกคนเก่ง ไม่มีใครไม่เก่ง และคิดว่าทุกคนเป็นผู้บอกง่ายสอนง่ายปฏิบัติได้ แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติ เพราะฉะนั้นการอบรม1วันวันนี้นะครับลูกๆครับอีก2นาทีนะลูก พระอาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าพวกเราจะตั้งใจฟัง ตั้งใจปฏิบัติ แล้วก็ทำได้ สมกับความเป็นบุคคลที่ฝึกได้สอนได้ การอบรม1วันวันนี้ถึงเวลาจะน้อย แต่พระอาจารย์ตั้งใจที่จะนำเอาสาระธรรมะกิจกรรม แล้วก็สิ่งละอันพละน้อยที่พระอาจารย์สามารถนำมาใช้กับพวกเราได้จะตั้งใจ อบรมให้ได้มากที่สุด ขอให้พวกเราตั้งใจรับมัน แล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งที่ ดูมีคุณค่าทางด้านวัตถุ แต่พระอาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ แล้วก็จะอยู่ใน ความคิด ในจิตใจนักเรียนไปตลอด ถ้านักเรียนนำมันไปด้วย พระอาจารย์เองนั้นเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งธรรมดานะครับ ไม่ใช่ เทวดาที่จะเสกสรรสร้างหมายมั่นปั้นหมาย ให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดีได้เพียงแค่การอบรม1วัน ท่านผู้อำนวยการตลอดจนถึงคณะคุณครูอาจารย์ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่บุคคลที่มีมนต์วิเศษที่จะเสกให้นักเรียนเป็นคนดีและคนเก่งได้ทุกคน แต่การจะเป็นคนดีและคนเก่งได้นั้นขึ้นอยู่กับที่นักเรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัตินะครับ พระอาจารย์และคุณครูทุกท่านเป็นแค่เพียงแค่ผู้บอกทางเท่านั้น เพราะฉะนั้น1ปีการศึกษานี้น้องม.1 ที่กำลังเป็นน้องใหม่สุดสำหรับมัธยมต้น ตั้งใจ ส่วนพี่ม.4 เคยมีประสบการณ์ชีวิตมาแล้ว เคยผ่านการติดศูนย์ติดรอมาแล้ว เริ่มใหม่ยังไม่สายนะครับ ขอให้ตั้งใจว่าอีก3ปีต่อจากนี้ไป เราจะเอาความสำเร็จไปลบคำดูถูก เอาความสำเร็จไปฝากพ่อแม่ และตั้งใจทำความหวังของเราให้สำเร็จนะครับ พระอาจารย์เป็นกำลังใจให้ 30 วินาทีสุดท้ายลูกก่อนที่เราจะได้ลืมตามาทำกิจกรรม
ให้พวกเรานึกถึงบุญกุศลที่เคยทำกรรมที่เคยสร้างคุณงามความดีใดๆที่พวกเราได้ตั้งใจปฏิบัติมาแล้ว ตั้งแต่เราจำความได้วันแรกจนถึงวินาทีนี้เคยไหว้พระสวดมนต์ รักษาศีลฟังธรรม ให้ทานตั้งใจทำความดีทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ ช่วยเหลืองานคุณครูช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและกันขอความดีเหล่านั้นจงเป็นพละตบะเดชะปัจจัยส่งผลให้พวกเราจงมีแต่ความสุขและความเจริญ 20 วินาทีสุดท้าย ให้ตั้งใจอธิษฐานต่อคุณงามความดีที่พวกเรานึกถึงนะครับ 1 ข้อขอคุณงามความดีเหล่านั้นจงบันดาลผลให้สิ่งที่เราตั้งใจดีแล้วให้สำเร็จได้โดยง่าย สาธุค่อยๆลืมตาขึ้นมานะครับ เป็นภาพที่น่าชื่นใจนะครับท่านผู้อำนวยการคณะครูทุกท่านก็เห็นแล้วดีใจ โอ้ นะครับพอลืมตาขึ้นมาเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับใครหัวเราะไม่ดังแสดงเมื่อเช้าไม่ได้แปรงฟันมานะครับหัวเราะ5 ครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีกที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม นั่งตรงๆ5 ครั้งไม่ต้องจึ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 งนะนั่งตรงๆเฉยๆพอเอาละคิดว่าพวกเราน่าจะเก็บกด แล้วก็เก็บซ่อนแต่ปัญหาเบื้องต้นของพระอาจารย์ตรงนี้ ถ้าพระอาจารย์กระโดดลงไป คงจะไปหงายหลังอยู่ตรงโน้นนะครับจะหาที่ลงก่อน อยู่ห่างจากนักเรียนนะลูกนะเอาละ นักเรียนครับวันนี้เรามาเจอกัน ขออนุญาต กำหนด ชี้ตาตัวเองอย่าไปชี้ตาเพื่อนนะครับชี้ตาเพื่อนเดี๋ยวขุมตาเราเขียวนะครับไม่เกี่ยวกับพระอาจารย์นะ ต่อไปจมูก วันนี้เราใส่แมสครับ2 ปีที่แล้วยังไม่ได้ใส่แมสครับใครจิ้มลึกลงมาต่อไปจะเค็มหน่อย ปาก หัวไหล่ หัวเข่าต่อไปทำเองนะหัวเข่า หัวไหล่ ปาก จมูก หู ตาหัว หัว ตาจมูกปากหัวไหล่หัวเข่าหัวไหล่จมูกหัวเข่าหัวเข่าตาหูจมูกหัวเข่าหัวไหล่ตาหัวหัวไหล่หัวเข่าจมูกตาปากจมูกหูหัวหัวเข่าหัวไหล่หัวไหล่หัวเข่าหัว ภัทรบพิตรเก่งครับบางคนตาอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับ ไม่รู้ไปผ่าตัดมาได้แต่ตอนไหนนะ อ่ะ มันจะยากเกินไปนักเรียนปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้ง พระอาจารย์เองก็เป็นครูนะครับสอนอยู่โรงเรียนเทศบาล2อีสานธีระวิทยาคารจันทร์ถึงศุกร์เหมือนกัน คุณครูทุกท่านที่สอนพวกเราอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นระดับใดๆก็ตามจะเจอเด็กอยู่2ประเภทเขาบอกว่าเด็กไทยมันอยู่2โรคหนึ่งคือโรคสมาธิสั้นสองก็คือโรคความจำสั้น เพราะฉะนั้นเราจะมาทดสอบกันว่าเราจะเป็น2โรคนี้ไหมพระอาจารย์สมมติให้นักเรียนเป็นสัตว์อยู่3ชนิดดีกว่านักเรียนครับ ถ้าพระอาจารย์บอกว่ากระต่ายให้นักเรียนเอา2นิ้วมาไว้บนหัวแบบนี้นะครับกระต่าย นักเรียนหญิงทำนี่น่ารักส่วนผู้ชายทำนี่น่ารักเกินปุยมุย กระต่ายครับกระต่าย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 แบบนี้นะกระต่ายสองมือนะลูกนะพระอาจารย์ถือไม้มือหนึ่งนะกระต่าย ต่อไปช้างครับช้างมีงวงแบบนี้ช้าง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  ต่อไปครับสัตว์อีกหนึ่งประเภทครับที่มีเขาสองข้างครับเดี๋ยว เต็มปากเต็มคำเลยต่อหน้าพระเลยพระควายกรุณาหันหน้าไปหาเพื่อนนะครับอย่าหันหน้าหาพระนะไม่ใช่ควายอะไรวัว วัวเขาสองข้างเนี่ย วัวนะครับถ้าอาจารย์บอกว่าคนให้พวกเราอยู่เฉยครับ คนจะอยู่เฉยๆอีกครั้งหนึ่งกระต่าย ช้าง วัว คน เขาบอกว่าเด็กภัทรบพิตรเก่งเพราะฉะนั้นพระอาจารย์คิดว่าพวกเราทำได้แน่นอนต่อนะกระต่าย ช้าง วัว คน คนกระต่ายช้างคน วัว วัว ช้างกระต่ายคน คนกระต่ายช้างวัววัวกระต่ายคนช้างวัวคนกระต่ายช้างวัวคน ภัทรบพิตรเก่งจริงๆครับสามารถจับสัตว์สองชนิดมาแปลงร่างเป็นตัวเดียวกันได้ครับ กระต่ายและช้างครับ เก่งจริงๆสมคำร่ำลือนะทั้งหมดปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้ง พระอาจารย์คิดว่าพวกเราน่าจะนั่งนานแล้วเอางี้ลูกคิดว่าน่าจะเมื่อยให้พวกเราเอามือสองข้างมาแตะไหล่เพื่อนอยู่ข้างหน้าครับ แตะนะไม่ใช่บีบคอเพื่อนเขานะ บีบคอเพื่อนเพื่อนตายคามือไม่เกี่ยวกับพระอาจารย์ดิ เอามือมาจับไหล่เพื่อนที่อยู่ข้างหน้านะครับ เพื่อนน่าจะเมื่อยแหละดูทรงแล้ว เอามือแตะไหล่คนข้างหน้า พูดตามพระอาจารย์เพื่อนจ๋าเพื่อน ดังๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อนจ๋าเพื่อน เพื่อนเมื่อยไหมจ๊ะ ถ้าเพื่อนเมื่อย ฉันจะนวดให้ เอ้าบีบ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 นวดนวดนวด บีบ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 ไปเลยลูกบีบบีบบีบนวดนวดนวด บีบบีบบีบนวดนวดนวดเอาสับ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 เพื่อนได้ตื่นสับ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 เอ้าพ่อเอามือแตะไหล่เพื่อนไว้เหมือนเดิม เพื่อนจ๋าเพื่อน เพื่อนจ๋าเพื่อน หายเมื่อยหรือยังจ๊ะ ถ้ายังไม่หายเมื่อย ฉันจะนวดให้อีก คนข้างหน้าหายเมื่อยหรือยังครับ หายแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนองหันหน้าไปทางนู้นครับ เอามือแตะไหล่เพื่อนเหมือนเดิม เอามือแตะไหล่เพื่อนเหมือนเดิม เอามือแตะไหล่เพื่อนแล้วพูดตามพระอาจารย์เพื่อนจ๋าเพื่อน เพื่อนจ๋าเพื่อน เพื่อนเมื่อยไหมจ๊ะ ถ้าเพื่อนเมื่อย ฉันจะนวดให้ เอ้าบีบบีบบีบนวดนวดนวดบีบบีบบีบนวดนวดนวดบีบบีบบีบนวดนวดนวดเอาสับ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 และสับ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 อ้าวพอหันหน้ากลับมาด้านนี้ อีกครั้งหนึ่งครับอ่อนน้อมถ่อมตน ผู้คนสรรเสริญ ถ้ากระด้างถือดี จะไม่มีจำเริญ จะน่ารักเหลือเกิน เพราะอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับเอามือลงลูกเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราเจอพระอาจารย์ต้องยกมือ ยกมือ ยกมือ ยกมือไหว้ด้วย ถ้าบอกว่ายกมือไหว้ก็ยกมือไหว้พนมมือขึ้นมาด้วยเมื่อเราเจอพระอาจารย์ต้องยกมือ เจอท่านผู้อำนวยการยกมือ เจอคุณครูเจออาจารย์ยกมือ กลับบ้านคุณพ่อคุณแม่มารับต้องยกมือ กลับไปบ้านเจอคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายต้องยกมือตื่นเช้ามาเจอพระบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านยกมือ กลับไปบ้านเจอ